เลยนะเอาต้องสู้ที่อยู่บนเวทีแยงไม่ได้แยงเอาโดนจับอีกแล้วลากไปไหนไปนั่นเอาเทก็จะเทไปเอาเสียบไปเสียบไปโอ้กระตุกลงเลยนะครับโอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่เลยอะเลิศศิลานี่โอ้ยนี่โหดจริงๆเลยนะครับ
โอ้ เรียบร้อยนะครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษปกบ้านปองเมืองมาสู่ลูกหลานได้วิชาจนเก่งกล้ามาโชว์เอกลักษณ์ของไทยเราไม่ได้คุยโวโด่งดังไปหลายล้านกิโล โหโหข้าคือคนไทย